สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผม อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือหลายๆวันที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เช่าพระเลยนะครับพอดีติดภารกิจส่วนตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ ไป งานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยที่จังหวัดพิจิตรมานะครับแล้วก็เลยได้พระเครื่องในงานมา1องค์นะครับนี่เป็นองค์นี้นะครับนี่ อันนี้ได้ที่จังหวัดพิจิตรนะครับนี่ ได้มาก็เลยไม่ได้แกะเลยนะครับนี่องค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับผมมีหลายพี่ๆหลายคนนะครับอยากจะให้ทำพระไม่มีโค้ดดูบ้างนะครับนี่องค์นี้ ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับนี่ ตอนซื้อก็แกะดูแหละครับแล้วก็เลี่ยมไว้อย่างเดิมนะครับ นี่ฮะพระไม่มีโค้ดก็เราก็ดูพิมพ์หน้าดูพิมพ์หลังดูรอยปาดตูดได้เช่นเดียวกับพระมีโค้ดเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับมีต่อโค้ดกับไม่ต่อโค้ดนะครับพระเนี่ยเสก ทั้งที่วัดสุทัศน์แล้วก็กลับไปเสกที่วัดบางคลานนะครับผมในวันที่เสกวัดสุทัศน์นะครับ นี่แล้วก็กลับไปเสกวัดบางคลานแล้วก็ต่อโค้ดที่วัดนะครับก็โค้ดก็ชำรุดแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่ จำหน่ายออกไปแล้วก็จำหน่ายออกไปเนี่ยจริงๆจำหน่ายด้วยกันสมัยก่อนในปี15นะครับก็จำหน่ายด้วยกันหลากหลายช่องทางนะครับทั้งธนาคารนะครับเป็นผู้เปิดจองธนาคารกรุงไทยนะครับถ้าใครจำ <laughs> อาจจะไม่มีใครจำได้แต่ว่าตามเอกสารนะครับในสมัยก่อนนะครับ ในปี2515นะครับก็จะมีธนาคารกรุงไทยเป็นเหมือนตัวแทนนะครับนี่เปิดรับจองเพราะฉะนั้นพระบางส่วนเนี่ยกลับมาเสกที่วัดบางคลานแล้วก็ มีทั้งตอกไม่ทันมีทั้งโค้ดเสียนะครับตอกไม่ครบนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่พระแท้ดูง่ายแต่ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับเรื่องโค้ดก็มีผลกับราคาก็เพียงเล็กน้อยนะครับดูพระแท้ ให้ได้ก่อนนะครับโค้ดมีผลกับราคาก็เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเงี้ย ถ้ามีโค้ดอาจจะขายได้สัก 90,000 80,000 ถ้าไม่มีโค้ดก็อาจจะขายได้สัก 70,000 65,000 อะไรเงี้ยนะครับก็จะหายไปประมาณ 5,000 หายไปประมาณ 10,000 อะไรเงี้ยนะครับ นี่เพราะฉะนั้นมีโค้ดกับไม่มีโค้ดนะครับดูเหมือนกันแน่นอนทุกประการนะครับ นี่ ในงานประกวดพระเครื่องพระบูชาจังหวัดพิจิตรนะครับนี่เขาก็แจก เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับเป็นรูปหล่อนี่ เนื้อนำเลิกนะครับนี่แจกให้กรรมการทุกคนเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับได้มาคนละองค์นะครับใครที่ไปเป็นกรรมการนะครับก็จะได้1องค์นะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแกะลุ้นเลขดูนะครับเผื่อมีโชคบ้างนะครับนี่อ่ะคอแอลนี่ก็เป็นองค์เก่านะครับนี่เรามาทบทวนคอแอล ดูตรงคอเห็นไหมครับมี L นี่มี L ชัดเจนไหมครับเห็นไหมฮะมี L ชัดเจน นี่เห็นไหมฮะคอ L ก็จะมี L ตรงคอเห็นไหมฮะส่วนมือนะครับก็จะเป็นมือแบบนี้ไม่ซ้ำกับทั้งมือเลข8มือนับแบงค์มือจุดนะครับมือเขาจะไม่เหมือนใครเลยนี่เทียบกับมือจุดก็ได้ เทียบกับมือจุดนะครับเห็นไหมฮะมือเขาไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะดูที่มือสังเกตที่มือนะครับ มือเขาจะคนละแบบนะครับนี่ เราถึงแยกพิมพ์กันด้วยมือเห็นไหมฮะมือจุดก็จะมีจุดตรงปลายนี่นะครับนี่ คอ L นี่คอ L มี L ตรงนี้นะครับแล้วก็มือก็จะเป็นเอกลักษณ์ของคอ L นะครับนี่เห็นพิมพ์แบบนี้รู้เลยชัดเจนว่าเป็นคอ L นะครับเนื้อปากก้านะครับนี่แล้วมือจุด เห็นก็เป็นมือจุดเลยเห็นไหมฮะ ส่วนนับแบงค์แล้วก็มือเลข8นะครับ มีในคลิปเก่าๆนะครับผมทำไว้แล้วอย่างการแยกดูที่มือนะครับแยกพิมพ์เราต้องแยกพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับแยกพิมพ์ให้ได้ก่อนแล้วก็เราค่อยไปดูไล่ตำหนิอันนี้เป็นมือจุดอันนี้เป็นมือนับแบงค์เป็นมือเลข8นะครับนี่ มือจุดนี่สร้างเนื้อเดียวนะครับมีเนื้อทองเหลืองเพียงเนื้อเดียวนะครับนับแบงค์ก็มีแต่เนื้อทองเหลืองแบบนี้เพียงเนื้อเดียวนะครับ คอ L กับมือเลข8จะมีทั้ง2เนื้อนะครับแต่คอ L ส่วนมากนะครับ 90-95% จะเจอแต่เนื้ออาปาก้านะครับเนื้อทองเหลืองจะหายากมากๆนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วด้านหลังก็คนละบล็อกอยู่แล้วนะครับนี่ ด้านหลังมือจุดก็เป็นอีกแบบหนึ่งด้านหลัง คอ L ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เรามาดูมือจุดที่ผมได้มาใหม่ดีกว่านี่ดูมือจุดนะครับปลายนิ้วชี้ทางด้านขวามือเรานะครับซ้ายมือหลวงปู่นะครับนี่จะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเดี๋ยว ผมส่องให้ดูจุดที่มือนะครับนี่สาเหตุที่เรียกว่ามือจุดนิ้วจุด นี่บางตำราพิมพ์ว่านิ้วจุดนะครับบางที่พิมพ์ว่ามือจุดคือพิมพ์เดียวกันนั่นแหละฮะมือจุดกับนิ้วจุดคือพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะเห็นจุดที่ปลายนิ้วชี้ไหมครับนี่ ตรงนี้สภาพได้เดิมๆนะครับนี่มีน้ำทองตามซอกนะครับภาพแบบนี้เห็นผิวก็แท้แล้วนะครับเนี่ยภาพแบบนี้เห็นผิวก็แท้แล้วครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหลังนะครับนี่เห็นเส้นขนแมวไหมครับที่ต่อจากสังฆาขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่ ขีดขึ้นมาจากสังคตินะครับที่เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับพวกนี้ เส้นพวกนี้นะครับจะผ่านลงมานี่เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเส้นจะผ่านลงมานี่เลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมลองตีกล้องให้ดูนะครับ นี่เห็นเส้นคมๆไหมฮะ เห็นเส้นคมๆที่สังคติพุ่งขึ้นไปไหมฮะ เห็นไหมฮะ ความคมชัดนะครับความลึกคมชัดเนี่ยพระปั๊มนะครับ ความคมชัดของพระปั๊มนะครับนี่ ลึกของตัวหนังสือที่จมลงไปพวกนี้นะครับ นี่เห็นตัวพอพานไหมฮะนี่เส้นแตกที่ผมบอกที่ตัวพอพานนะครับ นี่ฮะ แตกทะลุ ลงมานี่เลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มือจุดนี่เห็นไหมฮะนี่เห็นชัดเลยเห็นไหมครับ แตกเป็นเส้นลงมาเลยเห็นไหมฮะ พระนะครับจำหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆนะครับนี่พิมพ์มือจุดหน้า นะครับนี่ตรงซอกหูนะครับนี่ นี่จำหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ เห็นไหมฮะ หน้านะครับไม่เหมือนกันแต่ละพิมพ์ก็คนละหน้านะครับอาจจะคล้ายกันนะครับแต่ละวัดแต่ละพิมพ์แต่ละหน้านะครับมีบล็อกมีพิมพ์ชัดเจนนะครับนี่ หลังหูพับปิ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ผมเคยทำองค์ไปเปื่อยหลายครั้งแล้วนะครับนี่วันนี้ได้มาก็เอามา เหมือนรีวิวเหมือนทบทวนนะครับนี่ดูพระแท้บ่อยๆนะครับดูพระแท้บ่อยๆจะชินตานะครับ เห็นไหมฮะ คอแอลก็คล้ายๆกันครับ นี่ด้านหลังก็จะคมลึกนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่คอแอลแบบนี้มีโค้ดเห็นไหมฮะ ราคาก็หลักแสนอยู่แล้วนะครับนี่ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับ รับเช่าหลักแสนนะครับใครมีแบบนี้ส่งพระมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะครับใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมารับเช่ากันหลักแสนมือจุดเนื้อทองเหลืองก็จะถ้าสภาพนี้นะครับก็จะต่ำแสนลงมานิดหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ราคาตัวเปลือยไม่เกี่ยวกับทองนะครับนี่ ได้มาบางทีผมมีทองเหลืออยู่แล้วก็ จับหลวงพ่อนะครับเลี่ยมใส่กรอบเก็บไว้รักษาผิวไว้เดิมๆนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม รับซื้อรับเช่าพระถึงบ้านนะครับผมเรามาชม พระใหม่ดีกว่าปี2566นะครับหลวงพ่อเงินเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ จริงๆสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับเพิ่งปิดจองไปนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อขาย แลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นพระใหม่นะครับที่น่าติดตามมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับถอดพิมพ์มาจาก รูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับที่อยู่บนวิหารเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นี่อันนี้เป็นเนื้อน้ำเลิกนะครับเป็นเนื้อน้ำเลิกอุดผงนะครับนี่ โอ้เลข2724นะฮะถ้าผมดู นี่2724นะครับนี่น้ำเลิกนะครับอุดผงพุทธคุณนะครับนี่ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างนะครับใช้การสแกนจากองค์จริงบนวิหารนะครับ 100% เลยนะครับนี่ สแกนจากพระเครื่ององค์จริงนะครับพระบูชานะครับขนาดเท่าองค์จริงหลวงปู่นะครับที่ตั้งไว้มีแบบนี้นะครับตั้งไว้ที่ทางบางคลานแล้วก็วัดไทน้ำอันนี้สแกนจากวัดไทน้ำนะครับผม นี่วัดไทน้ำก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่หลวงปู่มา บำเพ็ญกุศลมา จำวัดอยู่นะครับนี่ เอกลักษณ์นะครับนี่ที่หน้าผากจะมีตัวอุอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเอกลักษณ์ถ้าใครขึ้นไปบนวิหารหลวงพ่อเงินนะครับ ทางวัดบางคลานแล้วก็วัดให้น้ำนะครับนี่จะเห็น รูปหล่อแบบนี้นั่งตระหง่านอยู่บนวิหารเลยนะครับนี่ในมือมีตัวมะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมพยายามส่อง นี่มีตัวมะตัวอะอยู่ในอุ้งมือนะครับทางซ้ายและขวา นี่ เหมือนกับบนวิหารเลยนะครับเหมือนกับบนวิหารเลยนะครับ นี่ใครที่ขึ้นไปกราบหลวงปู่บนวิหารจะเห็น นี่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับนี่เนื้อชนวนก็ โหนึกว่าเนื้อแร่บางไผ่เลยเห็นไหมฮะเนื้อชนวนก็ได้จาก ชนวนเก่านะครับพระเก่านะครับหลายๆรุ่นที่เป็นเนื้อโลหะนะครับมาหลอมรวมกันแล้วก็ เทน้ำเลิกนะครับในวันที่ เสกในวันที่เทน้ำเลิกในวันที่ขอขมาหลวงปู่นะครับนี่ แบบนี้นะครับไม่ได้มีให้จองในใบจองนะครับนี่แบบนี้ต้องเข้าร่วมงาน นะครับร่วมงานที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เนื้อทองเหลืองทองแดง รู้สึกว่าจะจอง300หรือ350นะครับผมจำไม่ได้แล้วติดต่อที่ทางวัดไทยน้ำได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้นะครับเดี๋ยว add LINE ผมมาก็ได้นะครับมีแบ่งนะครับเดี๋ยวผมจำราคาจองไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมไล่ดูใบจองให้อีกทีหนึ่งทักมาได้นะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อน้ำเลิกอันนี้เก็บไว้นะครับอันนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ นี่ เป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ที่มีเอกลักษณ์นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ ทำบุญชัดเจนนะครับรายได้ก็นำไปทำนุบำรุง พระอุโบสถแล้วก็วิหารหลวงพ่อเงินนะครับนี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามา แจกให้กับ ผู้ที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งในแต่ละรายการที่ประกวดพระเครื่องเมื่อจังหวัดพิจิตรที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีแจกให้กับแบบนี้เหมือนกันนะฮะแจกให้กับ กรรมการนะครับกรรมการทุกท่านที่ไปร่วมช่วยตัดสินในวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา10 11 12 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับนี่ ก็จะได้แบบนี้แจกไปเหมือนกันนะครับนี่ นำฤกษ์แล้วก็ตอกทุนะแล้วก็ run number นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าสร้างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้อีกทีนึงนะครับนี่ใครได้แบบนี้นะครับผมมีเนื้อทองเหลืองทองแดง นะครับแบ่งอยู่นะครับ มีให้แบ่งไปเช่าบูชากันนะครับหลักร้อยนะครับหลักไม่กี่ร้อยครับผมจำราคาไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมดูราคาให้นะครับนี่อาจจะบวกค่าส่งเล็กน้อยนะครับนี่เป็นพระแท้พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่อลังการนะครับไปลอง search ไล่ดูได้นะครับชื่อรุ่นว่าเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับหลวงพ่อเงินเศรษฐีรวยทรัพย์ นะครับนี่วัตถุมงคลหลวงพ่อเงินเศรษฐีรวยทรัพย์วัดไทยน้ำปี2556นะครับนี่ ในวันเสกนะครับเกจิมากมายนะครับนี่ โอเคเนาะแล้วอย่างไงนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับใครที่มีพระเครื่อง ยอดนิยมของหลวงพ่อเงินต่างๆนะครับจอบเล็กจอบใหญ่ทานตัวพิมพ์นิยมพิมพ์คิดตานะครับหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินปี2515แบบนี้นะครับที่เป็นพระปั๊มยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมได้พระเครื่อง มาใหม่ๆนะครับได้พระเครื่อง ดีๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตำหนิจุดตายการดูคร่าวๆนะครับรวมถึงราคาเล่นหานะครับราคาเล่นหาในปัจจุบันวันนี้นะครับเขาเล่นหากันเท่าไหร่ราคาซื้อเข้าประมาณเท่าไหร่ขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับใครมีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ